สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ตอนนี้กำลังนำท่านมาสู่เส้นทาง เชียงใหม่ขึ้นดอยอินทนนท์แล้วก็ไปแม่ฮ่องสอนนะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างสิ้นสุด วนอุทยานออบหลวงเข้าสู่วนอุทยานดอยอินทนนท์นะครับ ถนนหนทางนะครับ กำลังขึ้นภูเขา แล้วก็เส้นทางคดโค้ง เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ตรงนี้ท่านที่ไม่ชำนาญทางหรือนานๆจะมาทีหนึ่ง ขับรถระวังนะครับ แล้วก็ท่านที่มาไม่ชินเส้นทางเหมือนกันนะครับ ก็จะเมารถนะครับ ขับทางขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงตลอดเวลา ครับสองข้างทางก็จะมีแควน้ำนะครับ ออบหลวงนะครับแล้วก็น้ำพุร้อนเทพนม ห้างสรรพสินค้านะครับ ห้างสรรพสินค้า ครับธารน้ำที่เห็นนี้ก็ ครับเป็นธารน้ำที่มาจากน้ำตกวชิรธารนะครับ ทางขึ้นไปดอยอินทนนท์ ก็เป็นทาง คดซ้ายคดขวาคดซ้ายคดขวาแล้วก็ขึ้นลงขึ้นลงภูเขานะครับ เป็นเส้นทางปีนไหล่เขา ครับรถพ่วงก็จอดพักก่อนนะครับเส้นนี้เป็นเส้นทางขนสินค้านะครับ เส้นทางขนสินค้าเพื่อจะขึ้นสู่แม่ฮ่องสอนด้วย ครับตอนนี้เข้าเขตของอำเภออมก๋อยนะครับ อำเภอนี้ ไม่มีทาง ไม่มีทางแพ้นะครับ อมก๋อยเข้าไปนี่ชนะหมด ถ้าอมก๋อยอมไทยด้วยแล้วก็ อม ง่อนด้วยนี่ชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพอดีรถติดพ่วงของโอ้โหโอ้โหหวัดเสียว
มาทุกผัดเนาะแน่นอนเนาะ
รถติดพ่วงของเอ่อ ข้างหน้านะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่เข้า อุทยานของออบหลวงอีกรอบหนึ่งมันโค้งตัดกันไปกันมานะครับ ออบหลวงนะครับ ครับอุทยานแห่งชาติออบหลวงนะครับ ครับรถบรรทุกสินค้าจาก
เหรอ
บนดอยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นกระหล่ำตรงนี้ก็เปลี่ยนเส้นทางนะครับ
ฮัลโหลมันอยู่บนปะห้องสอนน่ะไม่รู้ว่ายินไม่ยินน่ะว่าไงนะ
กำลัง ซ่อม
เหรอ
ทางนะครับทางชำรุด
ว่า อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ตรงนี้จะเป็นทางแยกไปอำเภอแม่แจ่มนะครับ ครับข้างหน้านี้เป็นรถประจำทางนะครับ รถประจำทางก็ <coughs> ขนเสบียงและผู้คนขึ้นสู่บนยอดดอยนะครับ ครับด้านซ้ายมือนี้เป็นเหวนะครับ ด้านซ้ายมือนี้เป็นเหว เรากำลังมาอยู่ระหว่างช่องเขานะครับช่องภูเขา ครับก็ยังชั่วนะครับตอนนี้รถกำลังวิ่งลง จากภูเขาลูกหนึ่งนะครับไปสู่ ภูเขาลูกต่อไปนะครับ แล้วก็สุดเขตกั้นแม่น้ำระหว่างวนอุทยานอบหลวงจะเข้าสู่วนอุทยานดอยอินทนนท์นะครับ ครับจะมุ่งหน้าสู่อำเภออมก๋อยนะครับ จากเชียงใหม่จะขึ้นไปแม่ฮ่องสอนก็ใช้เวลาทั้งหมดประมาณห้าชั่วโมงเศษๆนะ ครับก็ ขอยุติการนำเสนอการเดินทาง เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนในช่วงที่ถึงอมก๋อยไว้เท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามตอนต่อไป คลิกข้างใต้วิดีโอที่คำว่าติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ